หนึ่งสองสามแชะ แชะ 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 รูปน้องตั้งอยู่นอนเห็นแล้วอาวรณ์คิดถึงตากล้อง ถ่ายแล้วเที่ยวเพลินอุรา จากนั้นพี่ก็หายหน้า ไม่แวะมาหาปล่อยน้องเหงา ใจ ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อย ตามองกล้องหนึ่งสองสามแชะ
อย่าเลือก Samsung Galaxy เอส หก ไม่ชมจะบอกว่าอย่าเลือก Samsung Galaxy เอส หก ก็ได้ ถ้าคุณยังชินกับการเซลฟี่แบบเดิมๆ สมมุติว่า Beyoncé มาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วเราต้องการจะเซลฟี่กับเขานี้ Capture
ทำไมไม่หลบเลยดอก
ค่ะ สมมุติว่า Beyoncé มาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วเราต้องการจะเซลฟี่กับเขานี้
ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อย ตามองกล้องหนึ่งสองสามแชะ
เออแปลกดีนะ
หนึ่งสองสามแชะ
อืมกำลังเหมาะมือเลยแหละ
หนึ่งสองสามแชะ
อ๋อมันสั่นได้ด้วย เออสบายดีเหมือนกันเนาะ
รูปนี้พี่ถ่ายนานแล้วจะพอมีแววถ่ายไหมไหมพี่
อย่าเลือก Samsung Galaxy เอส หก อย่าเลือก Samsung Galaxy เอส หก ชีวิตจริงไม่เหมือนในละครนะคะ หมาที่รักมากไม่เคยอยู่นิ่งเลย ไม่เคยอยู่นิ่งเลย หมาตกใจจริงนะ Tracking Auto Focus ใน เอส หก สามารถทำให้มีภาพที่ชัดเจนง่ายนิดเดียว
ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อย ตามองกล้องหนึ่ง สองสามแช๊ะ
เห็น Galaxy เอส หก ครั้งแรก
มันเลิศเทคโนโลยีที่ดีมันควรทำชีวิตให้ง่ายขึ้น
แกใช้กล้องฉัน
มึงดูกู มึงดูกู
เป็นโหมดสั่งด้วยเสียงนะคะ Capture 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 ว้ายบทไทยเลยอ่ะ
อ่ะตากูบ้างเชิญ
วันนี้ก็บอกว่าชีสก็ได้นะ ชีส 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 ชีสแล้วก็ไม่ถ่ายใช่เงียบกริบเลยถ่ายไม่ได้เด้อ
สาวๆขอขัดจังหวะหน่อยนะ
มึงดูกู มึงดูกู Capture.
ถ่ายได้แล้วถ่ายได้แล้ว
Smile. Cheese. Capture. Capture. Capture.
นี่ใช้แล้วคืนด้วยของกู ค่ะ อ่ะตากูบ้างเชิญ
ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อย ตามองกล้องหนึ่งสองสาม
ฮ่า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 สมน้ำหน้าสิริบอกแล้ว อย่าใช้ซัมซุงกาแล็กซี่ เอส หก ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไอโฟน ชนะเลิศ
ทำไมต้องตายตอนจบด้วย
โอเคค่ะจะประมือค่ะ